นีแชร์ยังนีกดแชร์เฉยนียังไม่ได้ไหนดูดินียังไม่ได้แชร์ออกให้เลยกดแชร์เฉยๆถูกใจแล้วกดแชร์ ขอผู้แชร์จริงๆเท่านั้นเนอะนะ ปอนก็แชร์ก่อนขอผู้แชร์จริงๆนะครับไม่ใช่นี่ ไหนปอนปอนแชร์ออกจริง ไหนดูดิ
ลืมกินยาก่อนอาหาร
ขอผู้แชร์ครับไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์ครับอันนี้เรียกว่าพิมพ์คำว่าแชร์นะครับคุณนีครับนะ มันไม่ได้แชร์จริงๆอ่ะมันถูกใจแล้วก็พิมพ์แชร์แต่ไม่ได้แชร์จริงไอ้ที่แชร์จริงอ่ะเขาติดตามแล้วก็แชร์ขอแชร์จริงๆนะครับนะ ปอนแชร์ยังปอนแชร์ปอนแชร์ยังแชร์แล้วแนะนำผู้แชร์ปอนแชร์จริง ปอนแชร์จริง ผมดูแค่3 วันนี้นะ จะปิดรถหนี้รถได้ไหมดู3 วันนี้ยังปิดไม่ได้นะพูดตรงๆผมดูเฉพาะคนที่มีผู้แชร์ปอนเขาแชร์จริงนะครับผมจะตอบให้ใครแชร์จริงก็ตอบให้จริงนะครับใครแชร์แม้ก็จะขอตอบให้แหมจะแชร์นะครับ